บ่น บ่นเก่ง เนี่ยบ่นแม่เก่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อะ พี่ด้าบ่นแม่เก่งแล้ว ใครบ่น ใครขี้บ่น แพนด้า แพนด้า อยู่ซาต้าทุกคนซาต้าสวัสดีครับยัง ต้า ต้า <laughs> ซาต้าสวัสดีครับยัง ซาต้า <laughs> ซาต้ามันตัวตลกนะคะทุกคนดู มาบังกล้องพี่แพนด้าค่ะทุกคนดูสิ ซาต้า สวัสดีครับยัง ครับ ครับเร็ว ดูดิดูทุกคนแม่ถ่ายคลิป ซาต้ามาบังกล้องพี่ด้าค่ะทุกคน ซาต้าครับ เออ แล้วพี่ด้าล่ะครับอ่ะน้องบังกล้องเหรอลูกเหรอเหรอ โอ้ยให้น้องเข้ากล้องเถอะแม่ นะ เอ๊ะ ได้มาอีกแล้วค่ะมาบังกล้องพี่ด้าอีกแล้วค่ะ ซาต้ารูปหล่อแล้วพี่ด้าล่ะพี่ด้าหล่อไหมลูก ฮะ หล่อไหม ดาด้า ดาด้า กัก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  อะกัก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 ตลกค่ะทุกคนซานต้าไปแล้ว